อนุญาตนะครับเอาเนื้อนะครับเพราะว่าคำถามนี้เขียนมา5บรรทัด ผู้หญิงเป็นมุอัลลัฟแต่งงานกับมุสลิมเดิมอันนี้เนี่ยเป็นมุอัลลัฟนี่ตัดไปเลยถ้าเข้าอิสลามแล้วเรียกว่า มุสลิมแล้วไม่เรียกมุอัลลัฟนะครับก็ตัดไปเลยประเด็นนี้เสร็จแล้วอันนี้คือประเด็นมีปัญหาแยกกันอยู่กับสามีนะเรื่องผัวเมียละเอียดใจนะครับมีปัญหาแยกกันอยู่แต่ฝ่ายชายไม่ได้บอกเลิกอาจารย์ครับผ่านไป20 ปี นะไม่เคยส่งเสียนี่ตามที่เขาว่านะแล้วก็ การแต่งงานยังมีผลอยู่ไหมคะ มุสลิมาฝากถาม
ปัญหาครอบครัวน่ะ มันมีกันทุกครอบครัวนั่นแหละ หรืออาจารย์มุนซิดยังหวานแหววอยู่ท้องลูกคนที่สองละ ฮะ บางครั้งมันก็มีงอนกันบ้างเนาะ บางครั้งก็งอนกันบ้างงอกันบ้างอะไรกันบ้างมันเรื่องธรรมดา เขาบอกว่าครอบครัวก็คือลิ้นกับฟัน แต่ไม่รู้ใครเป็นลิ้นใครเป็นฟัน ฮะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นลิ้น
ส่วนใหญ่แล้วมันโดนขบทุกทีแล้วนะ เขาบอกโอ้ยผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังแต่ปัจจุบันนี่ ช้างมันหันก้นเอาก้นนำหน้าเว้ย แม่วะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ ทุกครอบครัวนั่นแหละมีปัญหาแต่ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาที่จะแก้ไขอย่างไร เท่านั้นเอง แต่นี้เวลาเรื่องของปัญหาครอบครัวมันคือเรื่องของคนสองคน ที่เป็นคนที่นอนคุยกัน แต่เราน่ะนั่งคุย มันเวลาตอบอะไรไปทะเลอะทะล่าพวดพลาด มันเดือดร้อนนะ มันเดือดร้อนเพราะผมมีประสบการณ์แล้ว ทำไมอ่ะไปบรรยาย ลั่นมาเลยเมียเดินจูงผัวมามันต้องหย่ากันวันนี้ยังไงก็ต้องหย่าให้ได้มาทำตัวอย่างนี้อะไรพอเดินเข้ามาใกล้ดีก็มาโว้ยโว้ยอาจารย์เนี่ยมันอย่างนี้มันไปทำซีนามายังไงมันก็ต้องหย่ามันอะไร ไอ้ผัวก็เฉย ก็ดีนะผัวก็เดินตามเมียมาตัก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 เฉย แล้วก็นั่งเมียก็พูดไม่หยุด ผัวก็เฉย แล้วก็อะไรอ่ะพอถามอะไรมันอะไรเดี๋ยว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 สงบสติอารมณ์ให้มันดีก่อนแล้วมันอะไรยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังที่ก็ลมขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกถ้าอย่างนี้อยู่ผมยังไม่ตัดสินอ่ะ ถ้ายังพูดไม่รู้เรื่องยังใช้อารมณ์อยู่ยังไม่ตัดสินอ่ะไปสงบสติอารมณ์ให้ดีก่อนเดี๋ยวเดือนหน้ามาแล้วค่อยมาเคลียร์ เพราะเราไปบรรยายทุกเดือน เดี๋ยวพอเดือนหน้าไปดีใช่ไหมเฮ้ยนั่งปอกส้มให้ผัว ฟังบรรยายกันไปกินส้มกันไปอะไรยังไงอ้าวดูสิ ในช่วงระยะเวลา นี่ถ้าเราตัดสินโคมคามโคมคามไปเป็นไงเนี่ยนะ ฮะ ก็คนเวลามันโอ้เพราะงั้นเรื่องอย่างนี้ผมถึงบอกว่ามันฟังความข้างเดียวไม่ได้ มันต้องพิจารณาทั้งสองฝ่าย ว่าเรื่องมันอะไรเพราะอะไรเหตุอะไร เขาหายไปเลยเนี่ยเขาไปไหน เขาไปทำงานซาอุ แล้วก็มันติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเอ๊ยยังอยู่มีชีวิตอยู่หรืออะไรยังไงลองไปดูสิ เขาอาจจะ ไปทำอะไรต่ออะไรแล้วถูกเข้าใจผิดถูกจับติดคุก เขาน่ะรักเมียเหลือเกินเหลือการแล้วแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไงไม่รู้จะกลับบ้านยังไงไปต้องคดีที่ซาอุแล้วเกิดติดคุกเอาได้ไหม เป็นไปได้ไหม เอาได้ไม่รู้เราก็ต้องมองในแง่ดีไว้ก่อนเพราะงั้นมันถึงบอกว่ามันต้องมีการสอบสวนเพราะอะไร แต่ถ้าอาจารย์เนี่ยมันก็อยู่นั่นแหละ นั่นแหละมันมีอีกบ้านหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วกับฉันนี่มันอยู่ก็ไม่อยู่มันก็หย่าก็ไม่หย่า ถ้าเป็นกรณีที่รู้ๆอยู่อย่างเงี้ยนะ ว่าเขายังมีชีวิตอยู่เขาอยู่แต่เขาก็ไม่ยอมส่งเสียอยู่ก็ไม่อยู่หย่าก็ไม่หย่าอันนี้ฮารามผู้ชาย เพราะอันเนื่องมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้ามแขวนนางไว้ จะมาแขวนเฉยๆไม่ได้จะอยู่ก็คืออยู่โดยดีจะไม่อยู่ก็คืออย่าซะ ไม่ใช่ กูไม่หย่ามึงมึงจะไปมีใหม่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะไม่ได้นะ คือถ้าไม่อยากอยู่ก็อย่าซะนางจะได้ไป มีคนอื่นหรือจะไปแต่งกับคนอื่นมีครอบครัวกับคนอื่นก็ว่าไปอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้มันไม่ได้ เพราะงั้นต้องพิจารณาในเหตุ ว่าในเหตุมันมีอะไรแต่ถ้าสมมุติว่า บอกให้มาจัดการเอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปติดต่อไปทาบทามบอกให้มาจัดการมันก็ยังเฉยอยู่อ้าวถ้าในกรณีอย่างนี้ เอาเรื่องไปร้องต่อ ก็ดีคนที่มีอำนาจก็ดีเราก็คือเนี่ยไหม เห็นไหม ก็ดีของมุกเก็มนี้ เราไปใครที่ไหนอ่ะ มีใครใหญ่กันนี่ไหม มีไหม นั่นแหละ เขาบอกว่า ใหญ่กับกำนันก็คือ เมียกำนันใหญ่กว่านายก มีนายกใหญ่กับอิหม่ามเมื่อกี้ถามว่ามีใครใหญ่กว่านี้ไหมไอ้ฟางบอกเมียอิหม่าม นี่ในเรื่องฮุกกลมศาสนาเราก็ต้องให้ อิหม่ามเขาว่าก็จะเรียกมาสอบสวนคือถ้าเรียกมาครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองไม่มาบอกเอาครั้งที่สามเป็นไงครั้งที่สามไม่มาอ้าวเพราะงั้นชี้ประเด็นไปตามที่ฟ้องเพราะเรียกแล้ว เขารู้แล้วแต่เรียกแล้วไม่มาไต่สวนไม่มาให้ความก็พิจารณาไปตามไอ้นั้น ก็เข้าใจนะ อย่าบันทึกทักเองอย่าถือวิสาสะเอง แต่ยังไงก็จัดการให้มันเรียบร้อย ผู้ชายหน้าที่ของผู้ชาย ตอนจะเอาเขาก็ รับดีกา พอตอนที่จะไม่เอาก็ต้อง กล่าวยาสิ กล่าวยาอย่ามาหน่วงเหนียวกักขังอะไรอย่างเงี้ยอัลลอฮ์ห้ามที่จะให้แขวนไว้เฉย จัดการให้เรียบร้อย แต่ว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยอย่างที่ผมว่าสองคนนอนคุยกันบางทีเราพูดพลาดรีบร้อนไม่ได้หรอกยิ่งครอบครัวที่มีลูกมีเต้าด้วยกันเนาะ เพราะ อย่าเมียน่ะขาด แต่ลูกน่ะไม่ขาด อย่าลูกบางทีนะ กูเลิกเป็นพ่อเป็นลูกกับมึงลูกไปเลยนะ มึงต้องไม่ต้องเป็นลูกเป็นแม่กับกูอะไรเงี้ยนะเวลาตัดขาดไหมเนี่ย มันได้แต่เพียงคำพูด แต่ฮุกกลมศาสนามันขาดจากการเป็นพ่อแม่ลูกไหม ไม่ขาดยาเมียน่ะขาดฮุกกลมศาสนาน่ะขาด แต่ลูกไม่ขาด เพราะงั้นจะทำอะไรยังไงมันนึกถึงลูกอะยิ่งลูกเล็กๆด้วยก็ต้องนึกถึงให้ดีนะ ประคับประคองให้ดี อย่าคิดเอาตามใจว่าสองคนแหมกูสะใจ เพราะมันไม่ได้มีสองคน บางทีพ่อกับแม่เถียงกันทะเลาะกันเต็มที่กันเลย รู้ไหมอ่ะลูกมันมีความรู้สึกยังไง นี่เรา อะไรเอาความสะใจของตนเองเป็นที่ตั้งแต่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของลูก รู้ไหมว่าลูกเนี่ยมันเสียอกเสียใจยังไงเพราะลูกมันรักทั้งพ่อและลูกมัน รักทั้งแม่ เพราะงั้นมันต้องคิดยาวๆคิดยาวๆหน่อยแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆอิสลามก็ไม่ได้ห้าม ที่จะให้ยาถ้ามีปัญหาจริงๆอยู่กันไม่ได้จริงๆก็เอาไปยาซะ อย่าแขวนไว้เฉยๆ ครับ
นี่ครับ